สวัสดีครับ สถานีหัวตะเข้เป็นสถานีที่มีขอบรั้วเดียวกันกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เรื่องราวความผูกพันระหว่างรถไฟไทย และสถาบันการศึกษาแห่งนี้จึงมีมาสืบเนื่องยาวนานครับ
ช่วงเวลาเช้าจรดค่ำในแต่ละวันณสถานีรถไฟหัวตะเข้แห่งนี้ มักคลาคล่ำไปด้วยนักเรียนนักศึกษา เพราะการเดินทางที่สะดวกประหยัดและปลอดภัย ดังนั้นเพื่อสานต่อความผูกพันระหว่างผู้ใช้บริการและสถานีรถไฟให้คงอยู่ตลอดไป สถานีรถไฟหัวตะเข้จึงได้ดำเนินการยกระดับคุณภาพให้ได้มาตรฐาน ทั้งด้านบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสาร
ผมก็มาใช้บริการที่นี่ทุกวันครับ เก้าอี้ทางด้านนี้นะครับก็มากและห้องน้ำกว้างสะอาด เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเป็นระเบียบมีความเรียบร้อยใจดีมาใช้บริการแล้ว เรารู้สึกสบายใจก็อยากจะใช้บริการครั้งต่อไป